สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tasty Food โอ เอ็ม จี อีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกๆคนคงจะสบายดีนะคะ เรามีคลิปมาให้ทุกๆคนดูอีกแล้วค่ะ ไปดูคลิปกันนะคะ ใส่ถั่วลงไปนะคะ แล้วล้างค่ะ ล้างสัก สี่ห้ารอบค่ะ ถั่วก็จะบานแบบนี้นะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ถั่วลงไป นี่คือรากผักชีนะคะ โขลกรากผักชีให้ละเอียด ต้มถั่วผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันค่ะ คลิปจบแล้ว หวังว่าทุกๆคนคงจะเป็นกำลังใจให้ Tasty Food ทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ถ้าชอบช่วยเราด้วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tasty Food ทำคลิปใหม่ๆออกมา ขอให้ทุกๆคนมีความสุข มีความเจริญร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Sapphire moonlight, we danced for hours in the city. In my hands, la la la.
It felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I.